สวัสดีครับ อ่า อันนี้วันนี้ก็มาลอง ไลฟ์เล่น Minecraft ดูนะครับ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ไลฟ์บน YouTube ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าคลิปมันจะออกมาเป็นยังไง เอฟ พี เอส เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้โห ตอนนี้ เอฟ พี เอส ต่ำมากเลย การ์ดจอไม่แรงนะครับ ไม่รู้ว่าตั้งค่ายังไงนะให้มันลื่นๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค ตอนนี้ลื่นยัง ตอนนี้น่าจะลื่นแล้วนะครับ ดีขึ้น ถือว่าอาการดีขึ้น โอเค ตอนนี้น่าจะกลับมาดีขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวผมดู เอฟ พี เอส ก่อน มันเท่าไหร่แล้วเนี่ย เก้าสิบ เรท แปดสิบ เก้าสิบ หกสิบ อันนี้ต่ำ หกสิบ เอ้า ทำไม frame rate มันต่ำวะ เดี๋ยวผมจะลองไลฟ์ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เพื่อดูอาการอีกทีหนึ่ง เผลอๆคอมอาจจะพัง <laughs> หรือเปล่า โอเค เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้ก็จะสร้าง สร้าง ที่พักนะครับ อืม อันนี้บันไดใช่ไหม ไม้อันนี้มีน้อย เดี๋ยวผมใช้อันนี้ดีกว่า ไม้สีขาวดีกว่า ทำเป็นบันได อืม จะเอามุมไหนเป็นแบบ บันไดดีอะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ลองมุมนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมลองมุมมุมนี้ก่อน ตรงนี้น่าเป็นทำบันไดทางขึ้นไปชั้นสอง อืมอันนี้มันเลยเลยเขตบ้านละ เดี๋ยวนะ จะสร้างยังไงวะเนี่ย ใส่ต้อง ต้องทำแบบเนี้ย วางบันไดสองขั้นนี้แล้วก็ตรงนี้นะ ทางขึ้น อืม แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาบันไดไปฝั่งไหน เพราะว่าน่าจะเอาไปฝั่งนี้แหละนะเดี๋ยวมาดู เอฟ พี เอส ไปด้วยดีกว่า เอฟ พี เอส ก็น่าจะโอเคละอันนี้บล็อกสอง อันนี้บล็อกสอง โอเค เสมอ โอเคมันจบพอดีเลย นี่ทำทางไว้ก่อน รู้สึกว่าตรงนี้เดี๋ยวอาจจะต้องแบบอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะ เนี่ยตรงนี้มันกระจกอ่ะมัน มันยังไงไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวอาจจะต้องแก้ ตรงนี้แล้วก็วางบันได โอเคเอาบันไดมา ตรงนี้มันทะลุ บ้านตรงนี้เลยไม่เป็นไร เราค่อยแก้ได้ ประมาณนี้เนาะ เราขอจัดก่อนให้มันดูดีหน่อย โอเค ฝั่งนี้ผมว่าจะเอาเป็นกระจกอะกระจกมันแบนน่าจะน่าจะ work ประมาณนี้ เดี๋ยวต้องตัดต้นไม้ด้วยนะ ต้นไม้บัง แล้วอีกต้นหนึ่งด้วยอันไหนอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวไปนอนก่อนดีกว่า จะได้แบบเห็นชัดกว่านี้ ตรงนี้มันมืดอยู่ ไม่รู้ว่า creeper อะไรจะเกิดหรือเปล่า ต่อกันเลย นี่ อันนี้ก็เหมือนเดิมห้าชั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณนี้ มันติดใบไม้ว่ะ เดี๋ยวขอเคลียร์ใบไม้ตรงนี้สักครู่หนึ่งนะ อุ้ย <laughs> เลยเลยว่าโธ่ อะไรวะเนี่ย โอเค เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วอ่ะ อืม แล้วก็เอาบล็อกบล็อกพื้นมาต่อด้านบนเพื่อที่จะทำชั้นสาม ก็น่าจะเป็นชั้นสามแหละ โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวปักไฟก่อน ไปเอากระจกแป๊บ กระจก กระจกแบนอยู่ไหนวะ อ๋อ ตรงนี้นี่เอง พอใส่ปุ๊บมันก็จะ เดี๋ยวลองออกไปข้างนอกก่อน เริ่มหิวแล้วเนี่ย เดี๋ยว ความหิวลดไปสองขีดอยู่ อันนี้ก็ มันแปลกๆอ่ะ สำหรับผมมันดูแปลกๆอ่ะเพราะว่า ตัวบ้านมันอยู่นี่แล้ว แล้วมันมีอะไรไม่รู้แบบเหมือนฝังเข้าไปในเนี่ย เดี๋ยวค่อยแก้อีกทีนึงดีกว่า ตรงนี้ก็ประมาณนี้ไปก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวไปดูข้าวดิว่าข้าวโตยัง ข้าวโตแล้วหนึ่ง ทำไมมันโตช้าจังวะ โอ้ปลูกไป ห้าหกต้นโอ้โหโตต้นเดียว เดี๋ยวผมขอไปดู กล่องก่อนนะว่ามันมีข้าวไหม ไม่มีเลย โหจะฆ่าบัวแล้วเนี่ย จะฆ่าบัว เดี๋ยวรอมันโตอีกนิดนึงดีกว่า ทำไมข้าวมันโตช้าจังวะ โอ้โหหวังว่าคงไม่ตายก่อนนะเว้ย โอเค เดี๋ยวไปคราฟที่ขุดก่อน ขุดจอบ เขาเรียกว่าอะไรวะ ที่ตักดินอ่ะอืม มันเริ่มหิวแล้วนะลดไปสามขีดแล้ว ตรงนี้ก็หนึ่งสอง สามสี่ห้า ตรงนี้ไอ้ตรงกำแพงหินแบบนี้เดี๋ยวก็ต้อง ขุดขุดขุดออกแล้วก็ใส่เป็นไม้แทนนะครับ เพื่อให้มันแบบกลมกลืนกับบ้านที่ผมสร้างให้มันกลมกลืนหน่อย ไม่งั้นมันไม่กลมกลืนอ่ะ <coughs> ตัวไม่ถึงอีก โอ้ ชีวิต ทำไมมันสูงจังวะ นั่นไง พังแล้ว ที่ขุดพัง เดี๋ยวเอาไปคราฟก่อน เราก็ลืมดูไง คราฟมาสองอันเลย สำรองไว้เผื่อมันหัก ดูทรงแล้วต้องต่อ ต่อพื้นอีก งั้นมันไม่ มัน มันทุบไม่ได้นะครับ มันสูงเกินไป มีฐานด้วยไหมโอเค เดี๋ยวเราก็ทำฐานไว้ก่อน ว่ามุมสูงสุดของกำแพงคืออยู่ตรงนี้ ทุบเผื่อไว้ ตัวแม่งเตี้ย เดี๋ยวทุบไม่ถึง อ๋อลืมตัดลืมขุดด้านข้างนี้ด้วยเหรอ ตอนนี้บล็อกเกินออกมาจากบ้าน ประมาณบล็อกหนึ่งนะ ไม่เป็นไร อยู่ได้ก็พอแล้วแหละ อันนี้แบบไม่ได้วางแผนเลยนะว่าจะสร้างแบบไหนไอ้คือแบบคิดสดๆเลย ได้มุมไหนก็เอามุมนั้นอะ เริ่มมืดอีกละโอ้โหเวลาทำไมมันผ่านไปไวจังวะ มืดไวมาก ยังสร้างไม่เสร็จเลยปะโถ จริงๆชั้นหนึ่งมันสูงประมาณนี้นี่หว่าใช่ไหม ประมาณเนี้ย เอ้ยเดี๋ยวนับใหม่ก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้า ไม่ได้อะมัน มันก็ตีไปประมาณชั้นสองแล้วกัน ดูเหมือนไม้จะไม่พอ ด้านบนนี้น่าจะทำเป็นแบบ เป็นกระจกนะเนี่ย เนาะ น่าจะสวย ทำเป็นกระจกด้านบน ตัวเตี้ยอีกอะ ยืด ต้องยืด โห บล็อกมันจะสูงไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวไปเอากระจกก่อน เอามาติด กระจกน่าจะพออยู่ มีประมาณชุดหนึ่ง ติดไปเลย แถวแบบยาวๆอ่ะ กระจกมันเหลือ เดี๋ยวค่อยไปขุด ขุดทรายใหม่ นี่ประมาณนี้ อันนี้แบบเหมือนกันศาสตร์อะ ฝนจะไม่ตก เนี่ยพอมันหิวแล้วมันจะแบบเริ่มวิ่งไม่ค่อยได้กระโดด วิ่งกระโดดแบบไม่ค่อยดีแล้วนะ มันเดินช้าอืดแล้วนะ แต่ตอนนี้มันยังไม่หิวมากไง เฮ้ยบล็อก บล็อกตัวนั้นมันขาดไปเดี๋ยวนะ ตัวนี้ทุบไปเลยดีกว่า มันจะบังอ่ะ เหมือนมันติดอ่ะ ติดตรงเนี้ย เนินเนี้ย ทุบออก อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้านะ หนึ่งสองสามสี่ห้า โอเค ตรงนี้จะเป็นกำแพง นอนก่อนดีกว่า แต่ตรงนี้เอาไว้ก่อน เดี๋ยว ยังคิดไม่ค่อยออกนะ ลองไปดูฟาร์มข้าวดิ โตยังเนี่ย เฮ้ย โตแล้วนะ โตแล้ว ฝั่งนู้นก็โต เย่จะกินเนื้อสัตว์แล้วเว้ย จะกินเนื้อสัตว์แล้ว โอเค อ่า ออกไป เอ้า ทำไมบัวมันให้ไม่ได้วะ เอ้า อะไรวะ เฮ้ย ทำไมบัวให้ไม่ได้อะ ไม่รู้ว่าทำไมบัวเข้าให้ไม่ได้วะ มันก็กินหญ้าไม่ใช่เหรอ งงแป๊บ อะไรครับเนี่ย ขอคาแป๊บหนึ่ง ขอคาหน่อย เฮ้ย อย่าอยู่ อย่าอยู่ใกล้กันดิ อยู่แบบ ห่างๆหน่อย เจอสิฆ่าจะไม่โดนฆ่าผิดตัว ได้มาเนี้ยเดียวเองอะ บัวไม่รู้ว่าเป็นไรนะ ให้อาหารไม่ได้ แต่ตอนนี้ ย่าง ย่างเนื้อแกะก่อน เก็บไม้แป๊บ โห เหล็กเราก็เยอะเหมือนกันนะ เอ้ย ไม่ใช่เหล็ก หิน ดูไงเป็นเหล็กวะเนี่ย โอเค โอ้ อิ่มเลย แบบนี้อิ่ม ข้าวมันต้องแบบ โตเร็วกว่านี้ ข้าวนี่มันน้อยไป เดี๋ยวค่อย เดี๋ยว อี พี ไหนสัก อี พี หนึ่ง เดี๋ยวค่อยทำข้าวดีกว่า หรือไม่ก็แบบทำ ทำแบบไม่ได้อัดอะ <coughs> อาจจะทำแบบไม่ได้อัดคลิปนะครับ ฟาร์มข้าว เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้การไลฟ์สดก็ขอจบ